มา
อืม
สวัสดีครับวันนี้ก็เจอช่องแมวแล้วครับ วันนี้จะนำเสนอแนวทางการ ฝังสวิตช์ปลั๊กไอ้สวิตช์ สวิตช์พนารุ่นใหม่ฝังแบบแห้งนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง ทำไมจะฝังใส่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณสองสามมิลประมาณนี้นะครับ ฝังแห้งนะครับพอดีงานมันเสร็จแล้วนะครับ เอาใส่ดินสอต้า นะ นี่เส้นสอยังมาให้ ว่าเชียวลืมนะครับ ใส่ ใส่ดินสอนะครับ ใส่ดินสอหมดนะครับ แป๊บนึง ใช้ดินสอขีดนะครับจะได้ดีหน่อย
ดันเข้าไปให้สุดแด้ ยังไม่หล่น
ดันสุดแล้วก็ต้องกดไง
หกหก
กดแล้วมันเด้งออกใช่ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับมาตามมา
อ่ะ
เป็นระยะห่างนิดนึงนะครับ ก็ดินสอขีดนะครับ ซูมชัดๆหน่อย มาร์กรูนะครับ
อืม
ที่เรามองว่าตรงแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขีดนะครับขีด ขีดร่อง ต้องใช้สว่านเจาะนะครับประมาณนี้ แต่อันแรกต้องฝังพุกก่อนนะครับฝังพุกพลาสติกกัน ฝังแบบแห้งนะครับ
แล้วอีกข้างนึงไม่เจาะไม่ขีดนะ
ไหน
มารูเจาะสว่านอะ
ไหน อันนี้ไม่ไรจะเจาะนี่จะเจาะแค่สองรูนะขีดไว้
โอ้ไหนไหน
ก็ต้องขีดท่านี้กัน ต้องเจาะให้ใหญ่กว่าเส้นที่ขีดไว้นะครับ นิดนึงนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่ามันจะติดปีกของสวิตช์นะครับ อันนี้ก็ ใหญ่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ ให้ตัวสวิตช์เขา ลงไปได้นะครับ ประมาณนี้ สวิตช์ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวแล้วก็ จะเจาะ ให้พอลงไปได้นะครับ เรียกว่าฝังแห้งสวิตช์นะครับ มีปลั๊กนี่เลยนะครับสวิตช์แรกต้องเจาะ ดอกใส่ดอกสว่านโรตารี่ หกจุดห้า มิลนะครับ เจาะเย็บพุกก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ เจาะสลับฝั่ง สวิตช์แค่สองตัวนะ โอเคประมาณนี้ครับ ใส่คุกก่อนนะครับ เอาค้อนอยู่ไหนต้า
อ่า ไม่ได้อยู่ในกล่องเหรอ
เอาค้อนไปไหนหมดอ่ะ
ไม่รู้ เมื่อวานไม่ได้ทำด้วยเหยียบตีน
เอาค้อนหาย ค้อนในรถก่อนเอาหยุด
อ่ะ
ก็ใส่คุกเบอร์เจ็ดนะครับตัวนี้นะเบอร์เจ็ดพลาสติกเบอร์เจ็ดนะครับ ไปครับ เข้าไปประมาณนี้นะครับ ไปแล้วก็ต้องเจาะนะครับเจาะปูนนะครับ เจาะปูนตามเส้นนะครับสอครับ ประมาณนี้ฮะเจาะไป เรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้อ่ะ มาก็จะมอบหน้าที่ให้ผู้ช่วยต้านะครับ เอา
ภาพกล้องมันซูมอยู่นะ
อืม ครับ ก็ต้องเจาะตามเส้นดินสอไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะ ครบมา ซูมทำไมต้าต้องซูมก็ได้ โอเคเดี๋ยวผมจะหยุดภาพไปก่อน ต้า เจาะไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องซูม ครับนี่เราเจาะในรอบสี่เหลี่ยมนะครับก็จะมาทะแยงนะครับด้านข้างประมาณนี้นะครับ ทะแยง ให้ทะลุถึง ประมาณนี้ ก็คือไม่อยากจะไอ้สกัดตัดไอ้ฝังปูนใหม่ ขยงไว้ เป็นแนวทางนะครับ ของแบนแล้วมั้ง เอาต่อไหน
เออโอ้โหกระเด็นเข้าคอ
อืม
โอ้โหน้องแมว ตอกไงวะเนี่ย
สกัดประมาณนี้นะครับประกาศ เป็นกระเด็นด้วย พอใส่สวิตช์ได้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
แข็ง
แล้วโดนกล้องเออเข้าตา พอบอกพอแล้ว
เอาหยุดเด้ก็หยุดกล้องเอากล้องลงนะครับก็เป็นประมาณนี้อาจจะไม่สวยหรูเท่าไหร่นะครับปูนมันแตก ก็จะใส่สวิตช์นี้เข้าไปนะครับสวิตช์ ปนานะครับประมาณนี้นะครับ ก็วัดดูนะครับ ใส่ตรงรูที่เราเจาะไว้ไอ้นี่เอียงก็เดี๋ยวให้ปรับลงมานะครับ
อ่าอ่าอ่า
ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว ต่อสายไฟกันนะครับ ตัดกาวตัดมากันแล้ว หลุดไหมเนี่ย ประมาณนี้ครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เลยต้องฝังแห้งนะครับไม่งั้นต้องมา ทำงานปูนตัดปูนอีกนะครับ ดีจะทำใส่สวิตช์ เปิดสวิตช์แสงอาทิตย์นะครับ เส้นไหนก็เนี่ย จำไม่ได้
เสื้อผมตัวใหญ่ไปเปล่าวะ
เส้นไหนเป็นสวิตช์แสงอาทิตย์อยู่อ่ะ เดี๋ยวต้องไล่สายนะมันจะมีพอดีจะมีสวิตช์แสงอาทิตย์อยู่เส้นหนึ่ง สกัดเจาะรูกันนะ จะหลุดไหมเนี่ย เป็นบล็อกพลาสติก พี วี ซี เจาะรูกัน
เร็วนะแมวเร็ว
เจาะรูร้อยสายไฟกัน ระวังไฟ ไฟ สวิตช์มาดูกันสิ จำไม่ได้ว่าเส้นไหนนะครับ เส้นไหนครับ ไฟ โอเคน่าจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน แตกซ้ายเลย ตัวนี้น่าจะสีน้ำเงินเป็นไฟครับ มาเย็นเนี่ยเสียวนะ ป้องกันตัวเองก่อนนะครับ ยืนบนไม้แห้ง กันเสียว
แล้วผมอ่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรยังไม่ได้ต่อสายไฟนี่เองต้องกว่าต้า
อ๋อเหรอ
ฮะ
เผื่อมันเดินมาเหยียบตีนผมอีกงานเข้าอีกอะ
เออ
ไม่รู้นะวันนี้สองรอบแล้วเหยียบตีนผมอะ
นี่ มีปัญหา ปรึกษาต้า
ไม่ต้องมาปรึกษา <laughs>
ตัดละเอียดนะครับ จะลำบากนะครับ โอเค ตัดพันประเทศดีกว่า เพื่อความสะดวกนะ ตัวนี้น่าจะเป็นสวิตช์ไป พันเทปนะ ไฟ ต่อเส้นนี้
อืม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 
ต่อสายไฟใหม่ลงมาข้างล่างนะใส่สวิตช์กัน สายกันนะ ไปไทยยาสกินี่นะครับ บี เอฟ นะครับ สองหนึ่งจุดห้า โอเค ถ่ายตามงานนี่ถ้าเห็นตรงกลางเนี่ยถ่ายตรงกลางไม่กลางไม่เห็นภาพนะ พยายามให้อยู่ตรงกลาง ตัดนะครับ ก็จะปอกโดยใช้ครีมแล้วกัน เพื่อความรวดเร็วนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็จะใส่สวิตช์นี้เลยนะครับ ก็ได้ครับ สวิตช์เข้ารูนี่นะ เปิดสวิตช์แสงอาทิตย์นะครับอันแรกจำตรงอยู่นะครับ ที่ลูกค้าเขาอยากจะปิดตอนที่อยู่บ้านนะครับ ประมาณนี้ ประหยัดไฟ ประมาณนี้ ใส่นี้ไปก่อน ขันยึดนะครับ ขันยึดฝาสวิตช์ไปก่อนนะ แนวทางนะครับการฝังแห้งสวิตช์นะครับ ปลั๊กก็เหมือนกันนะครับประมาณ เรียกว่าฝังแห้งฝังแห้งนะครับจะได้รู้ครับเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ การฝังแห้ง ใส่ฝานี้ไปนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะสวิตช์ตัวนี้ ก็จะต่อสี นี่ครับไปที่โหลดนะครับตัวนี้ ไปที่ชุดสวิตช์แสงอาทิตย์นะครับ ยาว ต่อนะครับ ไปโหลดนะครับสีน้ำเงิน จะเอา นิวตันไว้ บน ฝ้าเอานะ ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้กดมากันเลยฮะกดให้สายออกมา ช่วยต่อสายง่ายนะครับกลัวไฟดูด กดเอาสายมาครับ ทีไม่น่ารีบไปพันเลยนะครับ เดี๋ยวไฟต้องต่ออีกเส้นนะครับ ต่อไฟเมนไฟไปเลี้ยงสวิตช์นะ เมนไฟจากปลั๊กนะครับ ปิดภาพก่อนนะต้าเดี๋ยวมันจะนาน
อ่ะหายแล้ว
ครับตรงนี้ก็แตกมาแล้วครับก็พัน ต่อตรงนี้นะครับ เมนเลี้ยงสวิตช์นะครับ สาย วี เอฟ สองคูณหนึ่งจุดห้า นะครับฉีกออกเป็น V เป็น ที เอช ดับเบิลยู ไปแล้วนะครับ พันเทปนะครับ สายเข้านี่กัน สายเริ่มเยอะนะครับ
อะไรหล่นเมื่อกี้
นี่ก็ใส่สายเข้าไปนะครับ เช็คก่อนมีไฟยัง โอเคเห็นไหมเด้อ ใกล้ๆดิ
อืมเห็น
มีไฟแล้วนะครับ ตาไปถ่ายตรงด้านหน้า ตรงนั้นสิบแสงอาทิตย์ครับ ถ่ายถ่ายโคมไฟไว้ ครับ ทีนี้ก็ เปิดสวิตช์แล้วครับ จะติดแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวก็จะดับเองนะครับของสวิตช์แสงอาทิตย์รุ่นนี้ครับจริงๆมีหลายรุ่นนะครับ บางรุ่นก็ไม่ติดนะครับ ก็จะดับเองนะครับโอเคประมาณนั้นจ้ะ มา โอเค เป็นบางรุ่นนะครับของสวิตช์แสงอาทิตย์บางบางรุ่นก็จะไม่ติดเลยนะครับ บางรุ่นก็ต้องเอาถุงพลาสติกไปห่อนะครับ ถุงดำไปห่อถึงจะติดนะครับ แล้วแต่ ที่เขาออกแบบมานะครับ บางรุ่นก็เปิดสวิตช์ครั้งแรกก็จะติดแล้วก็จะดับไป หยุดภาพก่อนจ้าขอใส่
อืม
ใส่ ขันฟังมีกาวกลับนะ สวิตช์แล้วก็เปิดไว้ตลอดนะครับเผื่อ วันไหนฟ้าครึ้มฝนตกลูกค้าเขาอยู่บ้านเขาอยากจะปิดเพลงก็ปิดได้ ปิดฝาไม่ได้ ชิดกันมากปิดฝาไม่ได้ โอเคประมาณนี้ครับ ขาดเคลื่อนนิดหน่อยนะ ใส่ฝาเซตพัดลมไปนะ โอเค โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับ ช่างแมวก็ขอจบแนวทางการ ฝังสวิตช์พานาแห้งนะครับก็คือใช้ได้ทุกสวิตช์นะครับก็คือในกรณีที่เราไม่อยากจะ สกัดตัดฝังปูนอะไรต่างๆนะครับก็เป็นแนวทางที่ ไม่เลอะเทอะนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่ในการที่คิดจะทำนะครับขอบคุณครับ